โอ้ ทีมงานหิวน้ำ <laughs> เพื่อสิได้คลิปแต่ละคลิปนะครับ แล้วก็เพื่อที่เฮาสิได้เอาของฝากมาสู่พี่น้องชาวลาวที่อาศัยอยู่ตามลืบภูเขาตามชนบท ที่เขาเจ้าทุกข์ยากนะครับเนาะ ที่บ่ค่อยได้ออกมาจากเมืองจากหยัง เฮากะเอาของจาก FC นะครับ พี่น้องชาวเต่างอยของเฮาครับ เฮือนได้สบายเลยไหม เฮ็ดหยังก็ได้
ยามดึกฝนตกมันจะมีสีแดงปรากฏจากฟ้า
บ่
หน้าผา
โอ้
น่าจะเป็นขี้คำนะ
เออ ยามมื้อใด
ยามฝนตก
โอ้
และสีมันแบบเขียวมาก
เออ เออ เออ
น่าจะเป็น
เนาะ
ขี้คำที่เขาสำรวจมี
ขึ้นไปเอาไปสมัยเฮา ขึ้นไปเอาคำไป
โอ้ บ่ได้อยู่
<laughs>
ສ່ວນຫຼາຍຝັ່ງນີ້ມີແຕ່ຄຳໝົດ.
โอ้
เขาเฮ็ดแบบว่าประชาชนเขาเฮ็ด เขาก็ได้คนละเล็กคนละน้อยแล้ว ก็เอามือเฮ็ดเนาะ <laughs> เลยเขาบ่อยากเฮ็ด แต่น้ำนี่เขาก็เคยอยู่
เมืองวีระนี่เขาเฮ็ดเนาะ ฮอดละตามสายน้ำ
เออ ตรงนั้นมันหลายโพด
โอ้ แสดงว่าแถวนั้นสิหลายกว่าทางนี้เนาะ
แม่นอยู่ หลายกว่า บ่ ยังหา อันนี้ก็อยู่ ทางไทยก็หลายเนาะ
ตัวใด
ทางไทย
หลายนะ
มันมีทุกบ่อน แต่บ่อนลึกมันบ่อนที่บ่ลึก
ส่วนมากลึก
ลึกได้
โอ้ แถวนี้แปนหมดเลย เคยมาตอนเขาให้เทื่อ สมัยนี้แล้วหรือเปล่า
ยัง
โอ้ อันนี้เฮ็ดนาบ่นี่สมัยนี้ โอ้ การ เฮ็ดหม้องใหม่ไปเต็ก
มันบ่มาตลอดเลย
นะครับทุกคนครับ ตอนนี้เฮากะฮอดบ้านคูนเนาะ ก็ยังบ่ถึงครึ่งทางเลยนะ ที่เฮาสิเดินทางเข้าไปหมู่บ้านที่เฮาไปจ่ายแจกเสื้อผ้าเนาะ ยังบ่ถึงครึ่งทางเลยนะครับ แล้วเฮาก็พักรถซะก่อน ทีมงานเฮาอีกคันนึงยังบ่มาเลย ตำข้าวยามฮ้อน
โอ้ย โอ้ย เอาเลย แกะลวงเลย
หมู่บ้านนี้เป็นหยังเนาะ เขาเจ้าจั่งตำข้าวด้วยมือ เพราะเขาเจ้าว่าหมู่บ้านนี้ยังบ่มีไฟฟ้านะครับทุกคน เป็นหมู่บ้านที่ยังบ่มีไฟฟ้าที่สิเดินทางตามเส้นทางเข้ามาได้ ก็เลยเฮาก็ต้องใช้ในการตำข้าวหรือว่าสีข้าวด้วยมือนะครับ ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ ครกหิน อันนี้ครกไม้ หมู่บ้านแถวชนบทครับทุกคน เขาเจ้ากะตั้งรกรากหรือว่าตั้งหมู่บ้านให้อยู่กับสายน้ำอยู่ตลอดนะครับเนาะ เพราะว่าต้องอาศัยน้ำ ใช้น้ำสอย เพราะว่ามันอยู่ในกลางภูเขานะครับ เฮาก็หาน้ำบ่ได้เนาะ สิซื้อสิหยังก็บ่มี เฮาต้องได้ใช้อาศัยลำห้วยนะครับ เป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตหมู่บ้านของเฮานะครับทุกคน บ้านนี้หรือว่าคุ้มนี้เขาเจ้าก็สิพากันมาตำข้าวอยู่จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่เขาเจ้าชุมนุมกันในการตำข้าว เพราะว่าสิตำช่วงเช้าช่วงแลงนะครับ
เฮือนเจ้า เฮือนเจ้า หน่อไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ บ่แม่นหน่อไม้บ่ เออ ดอกไม้ เออ เอาจ้างมันจะเป็นออกเสีย ลงเฟซก็ได้ จอดติ๊กต็อก ดอกไม้ ดอกไม้ เออ เฮือนเจ้าบ่ เออ เฮือนเจ้า บ่แม่นเฮือนข้อย เฮือนเจ้า เฮือนข้อย เฮือนเจ้า เฮือนเจ้า เออ เฮือนเจ้า จะเฮือนเต้า อย่าเต้าไปเลย เฮือนเต้า
นี่ครับ ทีมงานของเรากำลังเดินทางมาแล้ว อีกคันนึง พักก่อน พักก่อน
ไงพ่อน่ะเด็กน้อยกิน แจ๋วแต่กำลังเหนือ แต่อันยาวเลยบ่ได้
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
แล้วแหละ
ยังบ่ฮู้นะได้ขอบใจ
นี่ครับ ทีมงานของเฮาบ่าวคำบ่าวสมัยนะครับ สุดยอดกินน้ำกินน้ำ เหลืออีกประมาณเกือบ100 กิโลเมตรนะครับ ที่เรากำลังจะเดินทางเข้าไป ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ครึ่งออกมาจากเมืองเซโปน โอ้ทีมงานหิวน้ำ <laughs> เพื่อสิได้คลิปแต่ละคลิปนะครับ แล้วก็เพื่อที่เฮาสิได้ เอาของฝากมาสู่พี่น้องชาวลาวที่อาศัยอยู่ตามลืบภูเขาตามชนบท ที่เขาเจ้าทุกข์ยากนะครับเนาะที่บ่ค่อยได้ออกมาจากเมืองจากอย่างเฮากะ เอาของจาก FC นะครับบ่ว่าจะเป็นคุณครู ครูเก๋นะครับครูตี้นะครับ พี่น้องชาว เตางอยของเฮาครับ ทุกคู่ทุกคนครับบ่ว่าจะเป็นบ้านหนองบัว บ้านหนองสลามนะครับเนาะ ครูอ้อนะครับ เจงานะครับ เจงาบ้านหนองบัวนะครับ ทีมงาน ที่ว่าเพิ่นฝากของฝากอย่างมานะครับเฮาก็เป็นสะพานให้ครับผม ขอให้อยู่ดีมีแห้งสู้คู่สู้คนครับ รวมทั้งคนเอามาส่งเด้อมันมานๆลก ให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแน่จากเทื่อได้ ไปต่อ จู้เด้อ
เออโชคดีเด้อ ดังไปชูเด้อ เราใส่ชูเด้อ ดังดัง